สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อมหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ฉายาท่านคือองค์ทองคำนะครับ องค์นี้เป็นองค์ทองคำที่มีเม็ดมวลสารเป็นเม็ดทองคำเลยนะเพื่อนสมาชิก ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาองค์ทองคำมาลงให้เพื่อนสมาชิกดูแล้ว แล้วก็บอกว่าแต่ละองค์มีเม็ดมวลสารที่เป็นทองคำอยู่ห้าองค์ที่เพื่อนสมาชิกได้ดูไปห้าองค์นี้ดูแล้วก็อาจจะขัดหูขัดตาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ที่ว่าขัดหูขัดตาก็ท่านก็อาจจะคิดว่าผิดพิมพ์พิมพ์ทรงไม่ไม่ได้พ่อใหญ่มหาพูดย้ำบอกอยู่เสมอนะครับใครศึกษามาแบบไหนนะใครมีข้อมูลอย่างไร การที่จะบอกว่าผิดพิมพ์เนี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะไม่ใช่พระแท้นะ ผิดพิมพ์ในความหมายของพวกพาณิชย์ก็คือเขาก็จะซื้อมาขายไม่ได้ เช่ามาแต่ปล่อยไม่ออกอ่าพิมพ์ที่เขาไม่เล่นในท้องตลาดสมาชิกกลุ่มก้อนสมาคมชมรมของพวกเขานี้ไม่ไม่ได้เล่นหาแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าผิดพิมพ์เพื่อที่จะตัดออกให้มันแคบลงยกพระตัวเองขึ้นให้ดูยิ่งใหญ่อลังการถูกพิมพ์ถูกเนื้อก็ขายได้นะครับงดดราม่านะเพื่อนสมาชิกกลุ่มพาณิชย์ก็จะไปแบบนั้นถ้าท่านอยากขายได้อยากขายออกไปเหนือก็ขายได้ไปอีสานก็ขายดีไปใต้ก็ขายออกไปตะวันออกก็ขายได้หมด <laughs> แบบนี้เรียกว่าเหมือนเพชรเหมือนทองเขาว่าอย่างนั้นสากลไปไหนก็ขายได้ราคากลางเขาว่าอย่างนั้นนะนะกลุ่มพวกพาณิชย์แต่พวกเราอนุรักษ์นี่ก็พระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้ก็มีนะเพื่อนสมาชิกอันนี้เราทราบกันดีนะถ้าจะพูดไปก็มากความพระมหาก็เล่ามาหมดแล้วเพียงแค่ว่ามีอยู่ห้าองค์เท่านั้นแหละของพระมหาที่มีเม็ดทองคำที่มีเม็ดทองคำผสมอยู่ในมวลสารหลักดังที่พวกเราทราบกันดีนะสมเด็จวัดระฆังมีมวลสารหลักมีอะไรบ้างแบบไหนพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละนะกลุ่มอนุรักษ์นี่โอ้โห hardcore ทั้งนั้นแหละครูบาอาจารย์แก่ความรู้พรั่งพรูด้วยหลักวิชาการทั้งนั้น <laughs> ถ้าจะว่าไปแล้วนะกลุ่มอนุรักษ์นี่โอ้โห ความรู้ของท่านนี่แบบ พ่อใหญ่มหานี่ยอมรับเลยนะเท่าที่ได้สัมผัสได้ ไปสมาคมได้ไปนั่งลงดื่มกาแฟสนทนาเรื่องพระสมเด็จนี่โอ้โหแบบ คนเฒ่าคนแก่ผู้มากด้วยประสบการณ์ทั้งนั้นนะกลุ่มอนุรักษ์เนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละครับคนที่เขาค้าขายพระเขามีแบรนด์เขามีตลาดเขามีเพื่อนพ้องเขามีสมาคมเขามี background เขามี connection ที่แบบ ดังที่พวกเราทราบกันนะนะ แม้กระทั่งเมื่อเดือนที่แล้วนี่ก็เซียนพระก็ไปขโมยพระชาวบ้านก็โดนจับไปแล้ว อันนี้หนักเลยนะเนี่ย ตั้งตนเป็นเซียนพระนะเขาก็รู้ว่าคนนี้เป็นเซียนพระนะ ขายพระให้ลูกค้านะ ขายพระให้ลูกค้านะแต่วันดีคืนดีเนี่ยไปขโมยขึ้นบ้านของลูกค้า โดยไม่รู้ว่าบ้านของลูกค้านั้นนะมีกล้องวงจรปิดจบชีวิตเซียนเลยทีนี้ เนี่ย เกิดเรื่องเมื่อไม่นานมาเนี้ยสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเพื่อนสมาชิกก็ลอง search ดูข้อมูลข่าวสารได้นะ นี่แหละครับ นะเรื่องทั้งหมดนี้พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วว่า ถ้าเราศึกษาพุทธคุณ เราศึกษาเพื่อที่จะ บูชา พ่อใหญ่มหาว่าเนี่ยกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยเหมาะกับพวกเราแล้วนะ ดังนั้นองค์ทองคำที่พ่อใหญ่มหาเอามาให้ดูสี่ห้าองค์เนี่ยงดดราม่านะ ชอบก็ดูไว้นะไม่ชอบต้องก็เลื่อนผ่านอย่างองค์นี้นะ องค์นี้พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านว่านี่องค์ทองคำนะผ่านการล้างมานะเพื่อนสมาชิก องค์ทองคำอยู่ตรงไหนนี่เราจะให้ดูนะนี่ผ่านการล้างมาปูนเปลือกหอยนะองค์เนี้ย เนี่ยปูนเปลือกหอยเป็นพระในยุคต้นนะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็นว่า พระองค์ไหนก็ตามที่มีเม็ดทองคำเป็นมวลสารเนี่ยดูรูปทรงแล้วไม่ค่อยสวยงามนะเพื่อนสมาชิก อันนี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้ไปดูของพระคนอื่นนะดูพระตัวเอง ที่มีมวลสารเป็นองค์ทองคำอยู่เนี่ย ที่มีเม็ดทองคำหลายเม็ดอยู่ในองค์พระเนี่ย ดูแล้วนี่พิมพ์ใหญ่โยไม่โยก็เอียงนะไม่เอียงก็บิน บินขอบข้างของ ของซุ้มระฆัง บินขอบข้างของซุ้มระฆังไม่ได้หมายความว่าท่านมาท่านมาแตกหักท่านมาบินเองนะหมายความว่าบล็อกพิมพ์นะท่านบินท่านหักมาตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างแล้วคือไม่สวยงามนั่นแหละครับแกะพิมพ์ไม่สวยงามเอาง่ายๆนะ นี่คือด้านด้านหลังนะ เนี่ยรอยปูไต่รอยหนอนด้นหลุมดวงจันทร์นี่รูพุนเลยนะองค์นี้ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาแล้วก็ คือคือผ่านการใช้มาแล้วก็มาล้างนะ ล้างเอาลักออกนะ เจ้าของเดิมก็บอกว่าลักดำนะ ลักน้ำเกี้ยงนะล้างยากหน่อยก็ต้องแช่น้ำต้องขัดต้องถูกันท่านว่าอย่างนั้นถ้าลักดำหรือชาติแดงนี่ก็จะล้างออกง่ายนะเพื่อนสมาชิกแต่ถ้าลักน้ำเกี้ยงนี่ล้างยากนะ ปกติเขาจะไม่ล้างกันนะถ้าเป็นลักน้ำเกี้ยงนี่พระสมเด็จลงลักน้ำเกี้ยงไม่ล้างแต่บางบางท่านเขาก็อยากจะดูเขาก็ล้างได้นะอย่างองค์นี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะเรียกว่าเป็นองค์ทองคำของพ่อใหญ่มหา เล่ามาให้ดูแล้ว จับมาให้เห็นแล้วเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับเนี่ยดูดูรูปทรงท่านเนี่ยสวยงามไหมครับนี่ เนี่ยพระที่ผ่านการล้างมาผิวเขาก็จะเปิดออกอย่างนี้นะครับมวลสารก็จะชัด นะให้เพื่อนๆได้ดูองค์ทองคำองค์นี้เลยนะครับ ว่าเป็นยังไงเรามาดูมามองมาศึกษาไปพร้อมกันนะครับ พระแท้เนี่ย ถ้าเราถ้าเราดูดีๆนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเขาก็จะมี ความงามเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับไม่มากก็น้อยนะเพื่อนสมาชิก พระแท้เนี่ย เพราะว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ที่แตกต่างจาก องค์ที่เราเคยเห็นนะ องค์ที่เราเคยเห็นองค์ที่เราเคยสัมผัสมาก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามาเจอพระสมเด็จที่เราคิดว่า เป็นพระที่ผ่านการล้างมาเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งนะอย่างองค์นี้นะเพื่อนสมาชิก เป็นพระที่ ผ่านการล้างมา ลักน้ำเกี้ยงนะ ก็จะ ดูแล้วนี่ ล้างยากเมื่อล้างยากนี่ผิวก็จะเปิดมากนะ นะองค์นี้เป็นองค์ที่พระมหานี้ชอบมากที่สุดนะให้เป็นองค์ครู เลยทีเดียว เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเลยนะครับด้านหลังที่เป็น ทองคำนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเลยใช่ไหมครับนี่ เราเห็นเม็ดทองคำในเท่ากับเม็ด เท่ากับเม็ดเม็ดถั่วเขียวเลยนะเพื่อนสมาชิกไม่ธรรมดานะถ้าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย เห็นไหมครับนี่ อย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ว่าไปหยิบไปจับท่านมาวางใส่ นะ คือมีมาตั้งแต่สมัย เป็นมวลสาร บดสับโขกให้ละเอียดลงเป็นมวลสารแล้วนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ มีมากเลยนะ มีทุกจุดนะเนี่ยอย่างนี้นะครับ พ่อใหญ่มหาจึงตั้งฉายาท่านว่าองค์ทองคำนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยหาหาดูยากนะ องค์ทองคำ ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะ เนื้อทองคำ เนี่ยเป็นเม็ดเม็ดสวยงามมากนี่เม็ดแดงเราก็จะเห็นเม็ดแดงใช่ไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยเม็ดแดงนะเม็ดแดงนี่เม็ดทองคำ เม็ดแดงเม็ดทองคำ กระจายกันทั่วเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ถ้าพระองค์นี้ไปอยู่ในมือมือพ่อค้าพระนะ พ่อใหญ่มหาว่าเขาปั่นราคาได้เยอะเลยนะเพราะว่าเขามี ก็เรียกว่ามีเรื่องเล่านะ เป็นพระที่มีเรื่องเล่า ก็หมายความว่า มีเม็ดทองคำนี่เล่าได้ไปทุก เรื่องนะ เป็นมวลสารที่หายากนี่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเขาฝังเขากระจายอยู่ในเนื้อพระเลยนะ หกเม็ดเจ็ดเม็ดนะเม็ดทองคำเม็ดใหญ่มากนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ งดงาม เราดูด้านหลังนี้ลักษณะเหมือนเนื้อเน่านะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนนมเหมือนนมบูดนะเหมือนนมบูดนมเน่านะ เนี่ยเหมือนนมเหมือนนมบูดนมเน่า เห็นไหมครับ หลุมเนี่ยหลุมปาก ปากขอบหลุมเขาจะคมนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เหมือนเนื้อเน่าไหมครับนี่เหมือนนมบูดนมเน่า เป็นหลุมเป็นบ่อ เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับนี่ เนี่ยดูความงาม เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นเต็มเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ก็เม็ดทองคำนะ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เม็ดทองคำให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยเป็นเม็ดทองคำ เห็นไหมครับนี่คือกระจายอยู่ทั่วพระนะครับเม็ดทองคำองค์เนี้ยนี่ก็เม็ดทองคำเห็นไหมครับ คลาสสิกไหมเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาจึงตั้งฉายาท่านว่าองค์ทองคำนะครับองค์เนี้ย ถ้าพวกขายพระก็จะว่าผิดพิมพ์นะ อันนี้พิมพ์ทรงนี้ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นผ่านการล้างมาผ่านการใช้มาเขาก็จะสึกหรอ ก็ก็จะ เนื้อก็จะแบบ ถูกขัดถูก แสงถูกแดดถูกความอับความชื้นก็จะหลุดลุ่ยก็จะหายไปเป็นบางส่วนนะเพราะเป็นพระยุคต้นก็สองร้อยปีอ่ะเพื่อนสมาชิกพระยุคต้นอ่ะนะ เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเนื้อเน่าเลยนะ พระยุคต้นก็จะแบบนี้นะครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับดูด้านหลังแล้วมาดูด้านหน้า เมื่อกี้ให้ดูด้านหลังก่อนเลยนะ ดูด้านหน้าแล้วก็จะดูด้านข้างนะ ด้านหน้านี้ไม่ไม่เห็นเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิก แต่ไปเห็นเม็ดทองคำอยู่ด้านหลังนะ เนี่ยดูเนื้อสิครับ เป็นหลุมนะเป็นหลุมดวงจันทร์ แล้วก็เหมือน เหมือนนมบูดไหมเพื่อนสมาชิกดูดีๆนะ เหมือนมากเลยนะ เนี่ยเหมือนนมบูดนมเน่าเลยนะ เนี่ยเหมือนนมบูดนมเน่าเลย งดงาม เราก็จะเห็นเป็น เนื้อบอบช้ำนะเนี่ย เนื้อบอบช้ำนี่แหละเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆก้อนมวลสารเห็นไหมครับมวลสารลอยเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมครับมวลสารลอยเลยทีเดียว องค์นี้ถ้าใส่กรอบทองนะเพื่อนสมาชิก อาราธนาท่านห่มจีวรใส่กรอบทองฝังเพชรแขวนโชว์ออกนอกเสื้อหน่อยนี่โอ้โหแบบ สวยงามนะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมเพื่อนสมาชิกองค์นี้ เนี่ยเราเห็นเม็ดแดงเม็ดดำนะ เราดูด้านข้างเลยนะครับเนี่ย เราดูพระสมเด็จต้องดูด้านหน้าดูด้านหลังดูด้านข้างดูให้ครบนะ นี่คือด้านข้างนะครับ โอ้โหนี่นี่แหละครับนมนมเน่านมบูดเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อ เนื้อบอบช้ำนี่ เพื่อนสมาชิกเห็นอะไรไหมครับ เห็นด้านข้างแล้ว เนี่ยนี่แหละครับคือเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะเนี่ย เห็นไหมครับ เม็ดทองคำเนี่ยกระจายทั่วองค์พระเลยนะองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาจึงตั้งฉายาท่านว่าองค์ทองคำนะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดทองคำนะ เนี่ยกล้องพ่อใหญ่มหานี้ขยายได้แค่นี้นะครับ เม็ดทองคำสามเม็ดเท่ากับเม็ดงาเลยนะนี่ กระจายอยู่เนี่ยเม็ดทองคำนะครับ หลายเม็ดนะครับองค์นี้ นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดแดงนะครับ เม็ดทองคำในเวลาเขาเจอแสงเวลา เราเห็นเราส่องส่องด้วยกล้องเขาจะตัด เขาจะตัดชัดมากกว่าเพื่อนนะ เขาจะเล่นแสงตัดชัดมากกว่าเพื่อน ปูนเปลือกหอยนี่ก็จะใสมันวาวนี่เห็นไหมเพื่อนๆเกล็ดเปลือกหอยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ส่องกลางแดดระยิบระยับเหมือนเราส่องเพชรเลยนะเพื่อนสมาชิก ปูนเปลือกหอยเนี่ย ดูความงามเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดเหล็กไหลไปดำ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไปดำแล้วก็แคลไซต์ขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ย ความงาม เราดูทุกจุดนะครับ เม็ดดำ เม็ดเหล็กไหลไปดำนั้นนั่นเองนะครับ นี่คือด้านข้างนะ เราเห็นเม็ดทองคำอยู่ทั่วองค์พระเลยนะองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิก งามนะครับงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะครับองค์นี้องค์ทองคำ เนี่ยฉายาท่านองค์ทองคำ เม็ดแดงก็กระจายทั่วองค์พระเลยนะเพื่อนสมาชิก ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนี่เห็นไหมครับเม็ดแดงพระซุ้มกอกำแพงนะครับนี่ สองนี่ระยิบระยับเหมือนสองเพชรเลยนะ ปูนเปลือกหอยนี่สองกลางแดดนี่จะสวยงามมากนะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ